สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้จะมา รีวิววิธีการใช้งานนะครับมิเตอร์นะครับผม ครับก็ประมาณนี้เลยนะวันนี้ก็เพิ่งของเพิ่งมาส่งนะครับผม ก็จะเป็นรุ่นน่าจะชื่อตามนี้นะครับผม MU อะไรสักอย่างนะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ก็ข้ามไปเลยพอเปิดออกมาก็จะเจอของในลักษณะนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นคู่มือนะครับพอยกตัวมิเตอร์ออกนะครับผม ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น คู่มือการใช้งานนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็น ภาษาอังกฤษครับอ่านไม่ออกนะครับผมก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับก็ปิดกล้องไว้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ผมก็พอรู้นะว่ามัน ใช้งานยังไงนะเพราะว่าผมก็มีอยู่ 2-3 ตัวแล้วแหละ ก็ศึกษามาบ้างแล้วนะครับ ก็ใช้พอชำนาญนิดนึงแล้วนะครับผมก็รู้ไม่ชำนาญหรอกแต่ก็รู้นะครับว่า ตัวไหนมันปรับแล้วมันใช้ยังไงนะครับ <coughs> ก็นี่เลยนะครับผม อย่างแรกนะครับเราก็มาดูที่หน้าจอนะครับผม อันนี้มันก็ ยังไม่ติดนะครับไม่รู้มันเพราะอะไรอ๋อผมลืมไปนะครับผมยังไม่ได้เปิดมันจะติดได้ไงนะครับสายสีแดงนะครับเข้ากับ ธรรมชาติเลยปกตินะครับถ้าจะวัด DC AC นะครับเสียบที่สีแดงเสียบที่ V แล้วก็เป็นรูปอย่างนี้นะครับ MA นะครับผม เสียบเข้าไปนะครับ สายเส้นสีดำก็เสียบข้างๆกันนะครับก็คือเป็นสาย COM เนี่ยนะครับผม ผมก็อ่านไม่ออกนะครับแต่พอใช้ได้ใช้เป็นอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับอย่างแรกก็เปิดตัวเครื่องขึ้นมานะครับ นี่นะครับก็ขึ้นแล้วอันนี้จะเป็นโวลต์ DC นะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับผมตั้งแต่600นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาวัด DC ก่อนนะครับผม DC จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรง อันนี้จะวัดเป็นแบต ของหินเจียนะครับ128โวลต์นะครับเราจะมาดูกันว่าโวลต์เต็มของมันจริงๆมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้แบตรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเต็มนะครับ ก็เพราะผมไม่ได้ชาร์จนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ต้องขออภัยนะครับผม สายมันพัน ก็ ขั้วนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ก็จิ้มลงไปนะ จิ้มลงไปแบบนี้นะครับผม เอาขั้วลบจิ้มก่อนนะ เพราะมันจะจิ้มลำบากนะครับ มือเดียวนะครับผม ด้านหลังก็จะมีตัวตั้งนะครับ ขาตั้งข้างหลังนะครับผม น่าใช้นะครับ น่าใช้จริงๆ ก็ อยู่ที่ราวๆ 100มัน ค่าตัวมันนะ ค่าตัวของมันตัวเปล่าๆเลยนะ ไม่รวมค่าส่งมันอยู่ที่ 99 บาทนะครับ ก็ตีไป100นะครับผม ค่าส่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าบาทนะครับ อันนี้ อุ้ย อันนี้ 600 นะครับ แบตตัวนี้มันจะ แต่ถ้าพี่ๆไม่รู้นะว่าแบตมันมีกำลังโวลต์ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ปรับไปสูงสุดเลยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลดลงมานะครับ 200 จาก 600 เหลือ 200 นะครับ ถ้า 600 มันวัดไม่ได้ก็ปรับมา 200 นะครับ 200 วัดได้แต่มันยังไม่เสถียรนะครับผม ก็ปรับลงมาสัก 20 โวลต์นะครับผม นี่ผมก็ปรับลงมาแล้วนะครับ เพราะผมรู้นะครับว่ามันไม่เกิน 20 นะครับ อันนี้มันค่าของมันที่วัดได้ก็จะอยู่ประมาณ 18 นะครับ 18.9 นะครับผม ประมาณนี้นะครับ 18.97 นะครับผม DC นะครับ <coughs> เป็นของหินเจียครับ ก็คือที่เขาเขียนมานะครับ ด้านข้างกล่องนะครับ 128 โวลต์นะ มันก็คือหลอกนะครับผม ค่าจริงๆมันจะวัดได้เวลาชาร์จเต็มจะอยู่ที่ 21 นะครับ จุด 1 จุด 9 แล้วแต่นะครับ ก็ในนี้ก็น่าจะมีแบตเตอรี่อยู่ประมาณ 5 ก้อนนะครับ หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ 5-6 ก้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัด เป็นถ่านของ เครื่องตีไข่แล้วกันนะครับ เครื่องตีไข่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผม ใช้ได้นะครับ ตัวนี้อยู่26 บาทนะครับผม ตีไข่เป็นฟองเลยนะครับผม ทอดไข่นี้อร่อยเลยอะนะครับผม เราจะมาวัดถ่านกันดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไข่นี้ฟูแบบ กรอบนอกนุ่มในเป็นยังไงนะครับผมก็รู้เลยนะครับ ถ้าซื้อไปลองทำดูนะครับ ตีไข่ให้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นฟองแบบ จนเป็นครีมแล้วนะครับ ไข่ขาวไข่แดงอะตีให้มันเป็นครีมนะครับ อันนี้ก็จะวัด สักครู่นะครับผม มันไม่ค่อยถนัดนะครับ มองจากกล้องแล้วก็มองของจริงด้วยมันเริ่มจะตาเหล่แล้วนะครับผม เอายังไงดีนะ นี่แล้วกัน ก็คือถ่ายสดนะครับผม อ่ะ มันวัดไม่ได้อ่ะ สักครู่นะครับ สายมันชอบพันนะครับ ขออนุญาตแก้สายแป๊บนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ จับ นะครับ จับ หมุน รู้สึกว่าจะจับง่ายกว่านะครับ ถ้าเป็น ด้านบนเพราะว่ามันพันอยู่นะครับ เราจิ้มเข้าไปครับนะครับ นี่ก็จะ 1.35 นะครับผม แล้วเราก็มาดูกันว่าที่ตัวแบตมันจะบอกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สักครู่นะครับผม กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะ กล้องไม่ค่อยโฟกัส แบตมันก็จะบอกอยู่ที่ประมาณ แสงมันเยอะนะครับผม ก็เดี๋ยวผมดูอันนี้แล้วกันนะครับว่ามัน บอกว่า เท่าไหร่นะครับผม ค่าโวลต์ตัวนี้มันบอกอยู่ที่ 1.5 นะครับผม 1.5 โวลต์ต่อก้อนนะครับ มันกล้องมันไม่โฟกัสนะ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ มองไม่เห็นนะครับแต่มันเงาได้อยู่ก็ 1.5 ต่อก้อนนะครับผม 2 ก้อนก็จะเป็น 3 โวลต์นะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็ ส่วนไอ้ channel ต่อไปนะครับคลื่นต่อไปนะครับ ก็ จะเป็น ที่วัดค่า IC นะครับไม่ใช่ IC นะครับผมจะเป็นพวกไดโอดนะครับผม ตามนี้นะครับ 2M เงี้ยนะครับ 200K เงี้ยจะเป็นค่าไดโอดนะครับผม ก็จะตามนี้นะครับ 200K 20K 2M ก็จะเป็นพวกไดโอดนะครับ เราก็เลื่อนมาที่นี้นะครับ มันจะมี ที่เป็นรูปไฟฟ้านะครับ นี่นะครับผม ที่มันเป็นรูปไฟฟ้านะครับ เราก็เลื่อนมานะครับให้มาเป็นที่รูปไฟฟ้านะครับผม เราจะเช็คว่าสายไฟมันขาดในหรือเปล่านะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับว่ามอเตอร์มันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ มันช็อตจนข้างในสายไฟพันรอบมอเตอร์มันขาดหรือเปล่านะครับผม เราก็มาจิ้มกันอย่างนี้นะครับ มันจะมีเสียงเห็นนะครับ ก็คือถ้าเวลาเราจิ้มกับสายมอเตอร์หรือสายไฟที่ขาดนะครับผม มันจะไม่มีเสียงนะครับ ถ้าสายขาดนะครับ แต่ถ้าสายไม่ขาดมันจะมีเสียงนะครับผม ก็หลักการทำงานก็มีแค่นี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าสายไม่ขาดนะครับ ก็ ตัวต่อไปนะครับ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผม ก็จะเป็นถ้าหมุนไปที่สีขาวนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้เอามาให้ดูนะครับผม เป็นตัวพวก IC นะครับผม นี่ก็จะเป็นที่เสียบขา IC นะครับ วัดว่า IC มันเสียหรือเปล่านะครับ IC คือตัวอะไรนะครับ ก็เป็นตัวที่ ขยายเสียงนะครับ เป็นตัวแปลงสัญญาณนะครับผม เข้าสู่โทรศัพท์เรานะครับผม ก็ตัวนี้เลยนะครับ เอามาเสียบนะครับ พี่ๆหลายคนที่ทำก็น่าจะพอรู้นะครับผม ก็คร่าวๆไปประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ ส่วนในเรื่องของ ฝั่งนี้นะครับ 600 นะครับ 200 ถึง 600 นะครับ จะเป็น ไฟฟ้ากระแสสลับนะครับผม กระแสสลับก็คือไฟบ้านทั่วไปนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาวัดให้ดูกันเลยนะครับ ว่ากระแสไฟบ้านทั่วไปนะครับ พอวัดออกมาแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะปรับไปที่ 600 นะครับ เพราะไฟบ้านเราทั่วไปมันจะอยู่ที่ 220 223 แล้วแต่นะครับผม เราก็จิ้มไปเลยนะครับ ก็เสียบลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับผม 200 220 230 โอ้ ไฟบ้านผมก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จริงๆมันจะแค่ 223 นะครับ 220 โวลต์นะครับ นี่ 230 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ไฟบ้านนะครับ ก็ ปรับเปลี่ยนนะครับผม ไปในอีกย่านหนึ่งก็คือ มันจะมีวิธีการเช็คนะครับ ว่ามอเตอร์นะครับ มันกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม เวลาเราเสียบกับมอเตอร์ สมมุติว่าถ่านก้อนนี้เป็นมอเตอร์นะครับ แล้วมันก็จะมีสายไฟนะครับผม วิ่งมานะครับ ฝั่งนี้ขั้วบวก ฝั่งนี้ขั้วลบนะครับ ต่อออกจากมอเตอร์นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายขั้วบวกนะครับ เราก็เอามาต่อ นะครับผม ขั้วบวกนะครับ เอามาต่อกับไอตัวมิเตอร์นะครับผม มิเตอร์ก็คือตัวนี้นะฮะ มิเตอร์ตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็คือสายไฟขั้วบวกออกจากมอเตอร์นะครับ เพื่อที่จะวัดค่าแอมป์ของมันนะครับ ว่ามันกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวก เข้ามิเตอร์นะครับผมขั้วบวกของมอเตอร์เข้ามิเตอร์นะครับ ไม่สับสนนะครับผม ก็ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ขั้วลบของมิเตอร์ก็เข้าขั้วบวกของขั้ว อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกของขั้วแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ขั้วลบของแบตเตอรี่ก็เข้าขั้วลบของมอเตอร์นะครับ สับสนนะครับ เดี๋ยวผมทวนให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือ สมมติว่าตัวนี้คือมอเตอร์นะครับ อันนี้ขั้วบวกของมอเตอร์เข้าขั้วบวกของมิเตอร์ แล้วก็ออกมา ขั้วบวกของ แบตเตอรี่ แล้วก็ขั้วลบของแบตเตอรี่ก็ย้อนกลับไปหาขั้วลบของมอเตอร์นะครับผมเป็นการวัด กระแสแอมป์นะครับของ แบต ของมอเตอร์นะครับว่ามอเตอร์กิน กี่แอมป์นะครับในการหมุนกี่พันรอบก็แล้วแต่นะมันจะกิน แอมป์กี่แอมป์นะครับผมก็ประมาณนี้ที่ผมรู้มาคร่าวๆนะครับแอมป์ก็จะเป็นอยู่ที่ตัวนี้เลยนะครับ เลข2นะครับนี่ก็จะเป็นวัดแอมป์นะครับ22แอมป์20แอมป์200แอมป์อันนี้ผมก็จะปรับไปอยู่ที่200แอมป์นะครับหรือ2แอมป์ก็ได้ นะครับผมก็ ขยับที่เราจะต้องเปลี่ยนสายนะครับก็สีแดงนะครับย้ายมาฝั่งนี้นะครับ ย้ายมาที่ 10A นะครับ เราถึงมาต่อนะครับผมตามที่ผมบอกไปเลยนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้ามา ตอบนะครับทุกคอมเมนต์เลยนะครับอยากจะให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมถ้าผมทำได้ผมจะรีบทำให้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็เจ็บคอแล้วเหมือนกันก็สวัสดีครับ ผมลืมบอกไปนะครับผม อีกตัวหนึ่งเพื่อพี่ๆอาจจะสงสัยนะครับผมเป็นตัวสวิตช์นะครับตัวนี้นะครับผมตัวที่1กับตัวที่2นะสีเหลืองๆเนี่ย ตัวที่2คือไฟนะครับผมคือ หลอดไฟนะครับสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับอันที่2นี่ที่ ตัวเลขมันขึ้นค้างนะครับ ถ้าพี่ๆและ พี่ที่แบบว่าเฮ้ยมันเสียหรือเปล่าอะไรอย่างนี้จริงๆมันไม่ได้เสียนะครับจริงๆมันเป็นการล็อกนะครับล็อกค่าของ โวลต์ หรือกระแสไฟที่เราวัดได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้มันจะเป็นปุ่มฟาเรนไฮต์อะไรสักอย่างเหมือนคลื่นวิทยุล็อกคลื่นวิทยุนะครับผมก็ประมาณนี้ในตามหลักความเข้าใจง่ายๆสำหรับตัวผมเองนะครับก็ พอเรากดมันก็จะหายนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกคลื่นล็อกโวลต์นะครับที่เราได้ วัดไว้เมื่อกี้นะครับ ให้มันนิ่งนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับก็เอาสายสีแดงนะครับ เราวัดโวลต์ตามปกติเลยนะครับ ก็เราก็จิ้มไปนะครับเราจะเดินไปไหนก็ได้นะครับพอเราจิ้มไปแล้วนะ จะเดินไปไหนก็ได้นะครับ ก็ นี่ก็จิ้มได้แล้วนะครับผมแต่คือค่ามันบางทีมันไม่ค่อยคงที่นะครับเรากดตัวนี้เลย ปั้ง เอาใหม่ เราอยากให้มันล็อกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 18.95 นะครับผมนี่มันก็ล็อกแล้วนะครับทีนี้เราก็มาทำการถอดปลั๊กออกนะครับผม ขั้วที่ เราวัดนะถอดออกได้เลยนะครับ จะเดินไปไหนก็ได้นะครับเดินไปเยี่ยวเดินไปที่ไหนก็ได้นะครับเดินมานั่งกินข้าวกินขนมกลับมานะครับผมก็คือมันก็จะอยู่ที่ตัวค่านี้นะครับแต่ถ้าเราปิดเมื่อใดที่เราปิดตัวมันไปแล้วนะครับมันก็จะไม่สามารถจดจำได้นะครับผม ถ้าสมมุติเราปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ มันก็จะจำค่าไม่ได้นะครับเราก็ต้องมาล็อกใหม่นะครับอันนี้คือมันดีมากนะครับสำหรับตัวผมผมคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเรากดมันจะขึ้นตัว H นะครับผม ประมาณนี้นะครับตัว H ด้านบนนะฮะ พี่ๆพอเห็นนะครับไอ้ตุ่มเล็กๆข้างบนซ้ายมือนะครับซ้ายมือผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้า พี่ๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ